นาคจ๋า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหล
เวลาเรานึกถึงศิลปินที่ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะ เอ่อในวงการลูกทุ่งเนี่ยคำถามแรก ๆ เลยก็คือ ใครอยู่เบื้องหลัง ค่ายไหน ผู้จัดการเป็นใคร
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่คนมักจะคิดถึงกัน
แต่สำหรับศิลปินสาวน้อยคนนี้ต้นข้าวสุปรียา ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เอ่อมันให้ภาพที่ต่างออกไปเลยคำตอบไม่ใช่ค่ายใหญ่ ไม่ใช่ผู้จัดการมือทอง แต่เป็นคำว่าครอบครัว
ค่ะ เป็นโมเดลที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ นะคะ เพราะไม่ใช่แค่ครอบครัวที่แบบคอยเชียร์อยู่ข้างหลังห่างๆ
ครับ
แต่จากข้อมูลที่เราได้มาโดยตรงจากทีมงานน้องต้นข้าวเองเลยเนี่ย พวกเขาคือทีมงานหลักจริง ๆ ค่ะ คือลงมือทำทุกอย่างเลย
ทุกอย่างนี้คือตั้งแต่เรื่องส่วนตัวยันงานเลยเลยครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ดูแลเรื่องส่วนตัวไปจนถึงจัดการงานแสดง ขับเคลื่อนด้วยความผูกพัน ความเสียสละ อืม แล้วก็เป้าหมายเดียวกันเลย คือสร้างเส้นทางศิลปินให้เด็กผู้หญิงคนนี้จากกาญจนบุรี
น่าสนใจมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกการทำงานของทีมงานครอบครัวที่ว่านี้กัน ว่าแต่ละคนมีบทบาทมีความสำคัญยังไงทำไมโครงสร้างแบบนี้ถึง work สำหรับพวกเขา คือมันก็ท้าทายความคิดเรื่องการจัดการศิลปินยุคนี้เหมือนกันนะครับ ที่ปกติเราจะเห็นภาพความเป็นมืออาชีพ ค่าย ระบบจัดการที่เป๊ะ
จริงค่ะ รูปแบบนี้ถือว่าพิเศษนะคะ แล้วก็อาจจะหาได้ยากในอุตสาหกรรมดนตรีปัจจุบัน การที่ครอบครัวเข้ามาบริหารจัดการเองทั้งหมดเนี่ย มันก็มีความท้าทายในตัวมันเองแน่นอน
ๆครับ คงไม่ง่าย
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความงดงาม ความแข็งแกร่งในแบบที่ระบบอาชีพอาจจะให้ไม่ได้ ซึ่งเราจะมาค่อยๆ ดูรายละเอียดกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักสมาชิกคนสำคัญในทีมงานครอบครัวของน้องต้นข้าวสุปรียากันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นที่เอ่อบุคคลที่เหมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจของทีมเลย แหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นคุณย่าหรือย่านี
ค่ะ บทบาทของย่านีนี่เอ่อสำคัญมากจริง ๆ นะคะ ท่านไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ในครอบครัว แต่เป็นเหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณ เป็นหลักยึด เป็นศูนย์รวมศรัทธาของทุกคนเลย
อืม เหมือนเป็นเสาหลักทางใจ
ธรรมความอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตเลยค่ะ
มีคำสอนที่ย่านีมักจะย้ำกับน้องต้นข้าวอยู่เสมอ แล้วมันชัดเจนมากเลยคือ อย่าลืมไหว้คนดู อย่าลืมขอบคุณทุกคน ประโยคสั้นๆ ง่ายๆ แต่ลึกซึ้งนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้สำคัญมาก ๆ นะคะ ในระยะยาว การสร้างศิลปินไม่ใช่แค่สร้างผลงาน แต่คือการสร้างคนที่มีคุณภาพด้วย การมีพื้นฐานจิตใจที่ดี ความอ่อนน้อม รู้จักบุญคุณคน มันส่งผลต่อทัศนคติการทำงานการวางตัวในวงการ ซึ่งย่านีทำหน้าที่ตรงนี้ได้เอ่อดีเยี่ยมเลยค่ะ
แล้วก็มีคำพูดสำคัญอีกอย่างของย่านีที่เหมือนเป็นปรัชญาหลักของทีมนี้เลยจากข้อมูลที่เราได้มาคือ เราไม่ต้องมีทีมใหญ่ ขอแค่มีใจที่รักกันจริง ๆ ก็พอ คำพูดนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับแนวทางการทำงานของพวกเขาบ้างครับ
โอ้โห อันนี้สะท้อนแก่นความคิดเลยค่ะ ว่าพลังที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้มาจากขนาดทีมหรือความเป็นมืออาชีพตามมาตรฐานอุตสาหกรรมเสมอไป แต่มาจากใจ
ใจล้วน
ค่ะ คือความรัก ความผูกพัน ความสามัคคี ความมุ่งมั่นที่มีร่วมกัน คำพูดนี้เหมือนให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ในทีมมากกว่าปัจจัยภายนอก ซึ่งน่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ทีมเล็กๆนี้ ยืนหยัดแล้วก็สร้างผลงานออกมาได้ค่ะ
เป็นมุมมองที่ให้ความสำคัญกับแก่นแท้จริง ๆ นะครับ เอาล่ะ จากผู้นำทางจิตวิญญาณ มาสู่บุคคลที่เป็นเหมือนแกนหลักด้านความเป็นมืออาชีพ ในการทำงานเพลง คนที่ข้อมูลบอกว่าอยู่เคียงข้างน้องต้นข้าวมาตั้งแต่วันแรก ๆ เลย คือครูนิว
ค่ะสำหรับครูนิว บทบาทในทีมนี้เรียกว่าเป็นทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ จากข้อมูลคือเป็นทั้งครูสอนร้องโดยตรง ผู้จัดการส่วนตัวที่ดูแลคิวงาน จัดการเรื่องต่างๆ เป็นที่ปรึกษาทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว
โห ครบวงจรเลย
ค่ะ เรียกว่าเป็นคนสำคัญที่ดูแลภาพรวมการทำงานในฐานะศิลปินของน้องต้นข้าวเลยค่ะ
แหล่งข้อมูลยังบอกด้วยว่า ทุกเพลงที่จะนำไปร้องต้องผ่านการตรวจสอบ ผ่านการซ้อมเข้มข้นกับครูนิวตลอด แสดงว่าครูนิวไม่ได้ดูแค่ภาพรวม แต่ลงรายละเอียดเรื่องคุณภาพงานด้วย
ภาพความเป็นมืออาชีพ ครูนิวทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อ quality control หลักของทีมเลยค่ะ
ทั้งเรื่องเทคนิค การแสดงออก การวางตัว
ใช่ค่ะ ทั้งเสียง การแสดงออก ไปจนถึงการวางตัว การใช้ชีวิตในวงการ ซึ่งการที่มีคนคนเดียวที่เข้าใจแล้วก็ดูแลทั้งสองมิติ ทั้งงานและชีวิตส่วนตัวของศิลปินได้ใกล้ชิดขนาดนี้ ถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากนะคะ
การที่ครูคนเดียวทำหน้าที่หลายๆ ขนาดนี้ ทั้งสอนทั้งจัดการเป็นที่ปรึกษา มันต่างจากการทำงานในระบบค่ายที่อาจจะมีฝ่ายจัดการศิลปิน ฝ่ายพัฒนาแยกๆกันไปยังไงบ้างครับ
ข้อต่างๆที่ชัดเจนเลยคือความใกล้ชิดค่ะ แล้วก็ความเข้าใจในตัวศิลปินอย่างรอบด้าน ในระบบค่ายการดูแลอาจจะถูกแบ่งส่วนตามหน้าที่ไป
ครับ
แต่สำหรับครูนิว การที่คลุกคลีอยู่กับน้องต้นข้าวทำให้เห็นภาพรวมการพัฒนา เห็นจุดแข็งจุดอ่อน หรือสภาพจิตใจช่วงนั้นๆ ได้ชัดเจนกว่า อาจจะปรับแผนการสอน การทำงาน หรือให้คำแนะนำได้ตรงจุดทันท่วงทีกว่า
อืม ก็สมเหตุสมผล
แต่แน่นอนค่ะ ก็อาจมีความท้าทายเรื่องภาระงานที่หนัก หรือมุมมองที่อาจจะเอ่อจำกัดกว่าการมีทีมใหญ่ที่มีผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน แต่ในกรณีนี้ดูเหมือนความผูกพันและความเข้าใจที่ลึกซึ้งจะเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนได้ดีค่ะ
เข้าใจเลยครับว่าเป็นการทำงานที่ต้องอาศัยความทุ่มเทสูงมากจริง ๆ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งกำลังสำคัญ ที่ดูเหมือนจะสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แต่มีความหมายทางใจอย่างยิ่งคือ คุณพ่อ บทบาทหลักตามข้อมูลคือสารถีส่วนตัว แล้วก็ผู้ให้กำลังใจคนสำคัญ
ค่ะ บทบาทของคุณพ่อนี่เอ่อสะท้อนความเสียสละ ความรักที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ การที่พ่อเป็นคนขับรถพาไปงานเองทุกครั้ง ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนหรือต้องรอนานเท่าไหร่ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบายนะคะ
ครับ มันมีความหมายมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ มันคือการแสดงออกถึงการสนับสนุนอย่างเต็มที่ การอยู่เคียงข้างลูกในทุกย่างก้าวของการทำงาน
มีประโยคหนึ่งที่คุณพ่อเคยพูดกับน้องต้นข้าว ที่ข้อมูลบันทึกไว้แล้วน่าประทับใจมากคือ พ่อไม่อยากให้หนูเหนื่อยกับการเดินทาง พ่อขอเหนื่อยแทนก็พอ หูคำพูดนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ เกี่ยวกับบรรยากาศในทีม
สะท้อนถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเลยค่ะ แล้วก็ความปรารถนาที่จะแบบแบกรับความยากลำบากแทนลูก ในวงการนี้การเดินทางเป็นเรื่องที่เหนื่อยและหนักมากนะคะสำหรับศิลปิน
จริงครับ เหนื่อยมาก
การที่คุณพ่ออาสาเข้ามาดูแลตรงนี้ทั้งหมด มันช่วยลดภาระทางกายของน้องต้นข้าวไปได้มหาศาล แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพลังใจค่ะ อบอุ่นใจที่รู้ว่ามีคนที่รักที่สุดคอยดูแลอยู่ข้างๆตลอดเวลา สิ่งนี้ประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ มันสร้างเกราะป้องกันทางใจที่แข็งแกร่งทำให้น้องต้นข้าวมีพลังที่จะเผชิญกับความท้าทายอื่นๆได้
การสนับสนุนแบบเนี้ยมันคงสร้างความรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ให้น้องต้นข้าวได้มากจริง ๆ นะครับ นอกเหนือจากคุณพ่อแล้วยังมีอีกท่านหนึ่งที่คอยดูแลรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆแต่สำคัญไม่แพ้กัน คือป้าแจง ผู้ช่วยบนเวทีและหลังเวที
ค่ะ บทบาทของป้าแจงอาจจะดูเหมือนเป็นผู้ช่วยทั่วไปนะคะ อย่างที่ข้อมูลบอกคือคอยจัดพวงมาลัย ช่วยถือของอยู่เป็นเพื่อนหลังเวที แต่ในรายละเอียดเหล่านี้แฝงไปด้วยความใส่ใจที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในการแสดงสด
บรรยากาศหลังเวทีก็สำคัญ
ใช่ค่ะ ความพร้อมของศิลปิน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ส่งผลต่อการแสดงบนเวทีได้เลย
และป้าแจงก็มีคำแนะนำสำคัญที่มอบให้น้องต้นข้าวเสมอคือ ยิ้มก่อนร้องทุกครั้งนะลูก คำแนะนำนี้ดูเรียบง่าย แต่มีความหมายยังไงในการแสดงครับ
มีความหมายมากค่ะ รอยยิ้มคือการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งเลย มันช่วยทลายกำแพงระหว่างศิลปินกับผู้ชม สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง ผ่อนคลาย แล้วก็แสดงออกถึงความสุขในการร้องเพลง
อ๋อ คือเชื่อมกับคนดู
ใช่ค่ะ การย้ำเตือนเรื่องนี้เสมอแสดงว่าป้าแจงเข้าใจถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับแฟนเพลง ไม่ใช่แค่โชว์พลังเสียงหรือเทคนิคอย่างเดียว แต่คือการส่งมอบความรู้สึกดีๆ ผ่านการแสดงออกทางสีหน้าด้วย มันเป็นการดูแลในมิติของ performance ที่เน้นเรื่องปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมค่ะ
เป็นรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะครับ มาถึงส่วนงานเทคนิคกันบ้าง ซึ่งสำคัญมากสำหรับการถ่ายทอดเสียงร้องให้มีคุณภาพ แหล่งข้อมูลระบุว่าผู้ดูแลระบบเสียงคือพี่ม่อน
ถูกต้องค่ะ ในการแสดงสดโดยเฉพาะกับนักร้องคุณภาพเสียง คือหัวใจสำคัญเลย เสียงร้องต้องคมชัด สมดุลกับดนตรี แล้วก็สื่อสารอารมณ์เพลงไปถึงผู้ฟังได้อย่างเต็มที่ บทบาทของพี่ม่อนจึงสำคัญมาก
ครับ ขาดไม่ได้เลย
ข้อมูลบอกว่าพี่ม่อนจะคอยประจำอยู่ข้างลำโพงเลยค่ะ เช็คเสียง เช็คจังหวะ มอนิเตอร์เสียงตลอดทุกโชว์ เพื่อให้แน่ใจว่าเสียงที่ออกไปนั้นดีที่สุด
มีคำเปรียบเปรยที่น่าสนใจจากพี่ม่อนด้วย เขาบอกว่าเสียงของข้าวเหมือนเพชร ต้องขัดทุกวันให้มันสว่างขึ้นเรื่อยๆ มุมมองนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีการทำงานของพี่ม่อนครับ
บอกถึงความชื่นชมในศักยภาพของศิลปินค่ะ แล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะดึงศักยภาพนั้นออกมาให้ดีที่สุด คำว่าเหมือนเพชร แสดงว่าเขาเห็นคุณค่าในเนื้อเสียง แต่คำว่าต้องขัดทุกวัน สะท้อนถึงความเชื่อในการฝึกฝน พัฒนา แล้วก็ความใส่ใจในรายละเอียดทางเทคนิค เพื่อให้เสียงนั้นเปล่งประกาย
ไม่ใช่ว่าดีแล้วจบต้องพัฒนาต่อ
ใช่ค่ะ พี่ม่อนไม่ได้มองว่าเสียงดีแล้วก็จบ แต่ต้องดูแลปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกในทุกๆการแสดง มันคือทัศนคติของ Sound Engineer ที่ทุ่มเทแล้วก็เข้าใจศิลปินอย่างแท้จริง การมีคนดูแลเสียงที่เข้าใจวัตถุดิบ และพร้อมจะเจียระไนอยู่ในทีมครอบครัวแบบนี้ ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากค่ะ
จริงด้วยครับ การมีคนที่เข้าใจทั้งเทคนิคและตัวศิลปินขนาดนี้อยู่ใกล้ตัว ย่อมส่งผลดีแน่นอน เอาละครับ มาถึงสมาชิกคนสุดท้ายในทีมครอบครัวนี้ ที่ทำหน้าที่สำคัญมากในยุคดิจิทัล คือแอดเจี๊ยบ ผู้ดูแลโซเชียลมีเดีย
ค่ะ บทบาทนี้ในปัจจุบันสำคัญไม่แพ้การแสดงบนเวทีเลยนะคะ ช่องทางออนไลน์อย่าง YouTube Facebook ที่ใช้ชื่อว่าต้นข้าวสุปรียา Official เนี่ย คือประตูหลักในการสื่อสารกับแฟนคลับ การเผยแพร่ผลงาน สร้างการรับรู้แล้วก็สร้างชุมชนคนรักต้นข้าว
แหล่งข้อมูลบอกว่าแอดเจี๊ยบทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่ถ่ายคลิปตัดต่ออัปโหลด ไปจนถึงตอบคอมเมนต์แฟนคลับ ซึ่งทำด้วยใจรักจริง ๆ มีคำพูดที่สะท้อนความรู้สึกของแอดเจี๊ยบคือ ทุกยอดวิวคือกำลังใจให้ครอบครัวนี้สู้ต่อ มันบ่งบอกอะไรบ้างครับ
ทีนี้ไม่ใช่แค่การตลาดหรือการโปรโมทนะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจและการเดินทางร่วมกันจริง ๆ ทุกการตอบรับจากแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นยอดวิว คอมเมนต์ ไลค์ มันถูกมองว่าเป็นพลังใจ เป็นแรงสนับสนุนที่ส่งตรงถึงครอบครัว
อืม เห็น feedback แล้วมีแรงสู้ต่อ
ใช่ค่ะ ทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะทำงานหนักต่อไป แอดเจี๊ยบจึงไม่ใช่แค่แอดมินเพจ แต่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมความรู้สึกระหว่างศิลปิน ทีมงานแล้วก็แฟนคลับเข้าไว้ด้วยกันค่ะ
ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่า นี่ไม่ใช่แค่ครอบครัวที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แต่เป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กที่แท้จริง ทุกคนมีหน้าที่ชัดเจน แต่สิ่งที่ยึดโยงทุกคนไว้คือความรัก ความผูกพัน แล้วก็เป้าหมายเดียวกัน
และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ข้อมูลย้ำคือ การทำงานร่วมกันนี้ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของสัญญาจ้างงาน หรือผลประโยชน์ทางธุรกิจแบบที่เราคุ้นเคยในวงการ
ไม่ใช่สัญญาใจ
ค่ะ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสัญญาใจ คือความผูกพัน ความรับผิดชอบต่อกันที่จะดูแลกันสนับสนุนกันไปตลอด แรงขับเคลื่อนหลักคือ ความรักในเสียงเพลงลูกทุ่ง และความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่รักร่วมกันค่ะ
ประเด็นเรื่องสัญญาใจนี้น่าสนใจนะครับ ในขณะที่วงการอาชีพเน้นเรื่องสัญญา ข้อตกลง ผลประโยชน์ที่ชัดเจน การทำงานด้วยสัญญาใจแบบนี้มันมีจุดแข็ง หรืออาจจะมีจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษยังไงบ้างครับ เมื่อเทียบกับระบบมืออาชีพ
จุดแข็งที่ชัดเจนเลยคือความยืดหยุ่นค่ะ ความไว้วางใจ แล้วก็ความทุ่มเทที่มาจากใจจริง มันลดขั้นตอน ลดความเป็นทางการ ทำให้การตัดสินใจหรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอาจจะรวดเร็วกว่า
คล่องตัวกว่า
ใช่ค่ะ ความผูกพันแบบครอบครัวสร้างแรงจูงใจภายในที่แข็งแกร่ง อาจจะยอมเหนื่อย ยอมเสียสละมากกว่าปกติ เพราะทำเพื่อคนที่รัก แต่ในทางกลับกัน ความเป็นครอบครัวก็อาจนำมาซึ่งความขัดแย้งทางอารมณ์ได้ง่ายกว่า ถ้ามีความเห็นไม่ตรงกัน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นไปได้
พื้นฐานสำคัญค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งทำให้เห็นว่า เรื่องราวของน้องต้นข้าวกับทีมครอบครัวนี้ มันท้าทายมุมมองเดิมๆที่ว่า ศิลปินจะสำเร็จได้ต้องพึ่งระบบค่ายใหญ่ หรือทีมงานมืออาชีพเท่านั้นจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าโมเดลความสำเร็จมีได้หลาย ๆ รูปแบบ ในกรณีนี้ความสามัคคีและความรักของครอบครัว ได้กลายเป็นสิ่งที่ทำหน้าที่คล้ายกับค่ายเพลงที่แข็งแรงที่สุดในแบบของพวกเขาเอง
ค่ายเพลงที่แข็งแรงที่สุด ชอบคำนี้จัง
ค่ะ มันให้ทั้งการสนับสนุนด้านทรัพยากรเท่าที่มี การจัดการ การพัฒนาศิลปิน และที่สำคัญ คือการสนับสนุนทางใจที่มั่นคง ซึ่งปัจจัยหลังนี้อาจหาได้ยากในโครงสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะ
ทำให้ย้อนกลับไปนึกถึงคำพูดที่ว่า เราไม่ต้องมีทีมใหญ่ ขอแค่มีใจที่รักกันจริง ๆ ก็พอ คำพูดนี้ดูเหมือนจะสรุปทุกอย่างของทีมนี้ได้จริง
ถูกต้องค่ะ พลังจากใจที่รักกันจริง นี่แหละคือแกนกลาง มันสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตในแบบของตัวเอง อาจจะไม่ได้หวือหวาตามกระแสหลัก แต่มีความมั่นคงทางอารมณ์ มีอิสระในการตัดสินใจที่มาจากความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ๆ ไม่ได้ถูกกดดันจากตัวเลขหรือเป้าธุรกิจ
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจส่งผลดีต่อความคิดสร้างสรรค์และการรักษาตัวตนในระยะยาวได้ค่ะ
มีภาพบรรยากาศหนึ่งที่แหล่งข้อมูลเล่าไว้ แล้วผมว่ามันสรุปภาพความสัมพันธ์และการทำงานของทีมนี้ได้งดงามมาก คือภาพที่เรามักจะเห็นข้างเวทีเวลาต้นข้าวแสดง ครูนิวคอยยืนคลุมจังหวะอยู่ไม่ไกล พี่ม่อนใส่หูฟังเช็คเสียงอยู่หลังลำโพงป้าแจงเตรียมพวงมาลัยรออยู่ แอดเจี๊ยบกำลังหามุมถ่ายคลิป และย่านีนั่งมองหลานสาวด้วยรอยยิ้มอยู่ข้างเวที
โห ภาพนี้มันทรงพลังนะคะ มันไม่ใช่แค่การทำหน้าที่ตามบทบาทของแต่ละคน แต่มันคือภาพสะท้อนของระบบนิเวศที่เกื้อหนุนกัน ทุกคนอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ร่วมรับรู้ ร่วมสนับสนุนในทุกช่วงเวลาสำคัญ
มันคือภาพของทีมจริง ๆ
ค่ะ มันคือความสุขที่แท้จริงของการทำงานในรูปแบบนี้ ความสำเร็จอาจวัดที่ขนาดเวทีหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่การได้ทำสิ่งที่รักร่วมกับคนที่รักค่ะ
จริงอย่างยิ่งครับ มันทำให้เราตีความคำว่า ความสำเร็จของต้นข้าว และครอบครัวในมุมที่ต่างออกไปเลย ความสำเร็จที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่การยืนอยู่บนเวทีที่สูงที่สุด แต่คือการได้ขึ้นเวทีพร้อมกับคนที่รัก และก็สามารถแบ่งปันความสุข ความรักในเสียงเพลงนั้น ออกไปสู่ผู้ฟังได้อย่างเต็มภาคภูมิ
การได้เจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังแบบนี้มันช่วยเพิ่มมิติในการรับฟังผลงานของศิลปินนะคะ เราไม่ได้แค่ชื่นชมในความสามารถ แต่เราได้สัมผัสถึงเรื่องราว ความผูกพัน พลังใจที่หล่อหลอมอยู่เบื้องหลังเสียงร้องนั้นด้วย
มากกว่าแค่ผลลัพธ์ปลายทาง
ใช่เลยค่ะ
ครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดต่อเหมือนกัน
อย่างไรหรือคะ
ผมกำลังคิดว่า ความผูกพันที่ลึกซึ้ง และการมีความรักเป็นศูนย์กลางของทีมงานครอบครัวแบบนี้ มันอาจจะสร้างความยืดหยุ่น หรืออิสระในการสร้างสรรค์ที่แตกต่างจากโครงสร้างแบบมืออาชีพในอุตสาหกรรม ซึ่งมักจะมีความคาดหวังทางการตลาด หรือแรงกดดันทางธุรกิจสูงได้อย่างไรบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแบบนี้ มันอาจจะเป็นเกราะป้องกันให้ศิลปินกล้าที่จะทดลอง หรือยืนหยัดในแนวทางของตัวเองได้มากกว่า ในขณะที่ยังคงเชื่อมโยงกับรากเหง้า และความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองและครอบครัวได้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อยอดได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ มีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าความไว้วางใจ ความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งในครอบครัว จะเปิดพื้นที่ให้ศิลปินกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะนำเสนอความเป็นตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่
โดยไม่ต้องกังวลกับกรอบภายนอกมาก
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกังวลกับกรอบหรือความคาดหวังจากภายนอกมากเท่า ระบบค่ายเพลงขนาดใหญ่ แรงกดดันอาจจะเปลี่ยนจากเรื่องธุรกิจ มาเป็นความคาดหวังที่จะทำให้ครอบครัวภูมิใจ ซึ่งอาจจะขับเคลื่อนการสร้างสรรค์ในรูปแบบที่จริงใจและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ
เป็นอีกมิติที่น่าสนใจ
ค่ะ มันเป็นอีกมิติหนึ่งของการสร้างงานศิลปะ ที่พลังจากความสัมพันธ์ภายในอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่าง และน่าสนใจในอุตสาหกรรมดนตรีได้ค่ะ น่าติดตามดูเส้นทางของพวกเขาต่อไปจริง ๆ ค่ะ
รอจนอ่อนใจ